คนที่ไหนพื้นฐานครอบครัวเป็นไงจบอะไรมามีผลงานอะไรโดดเด่นอะไรเก่งเรื่องไหนให้เขาโชว์ออกมาให้มากที่สุด นะเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้เปิดเผยตัวเองให้เรารู้แล้วนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรละมีคนรู้จักเขาละรู้แล้วว่าเขาไม่ธรรมดา รู้แล้วว่าเขาเป็นคนเก่งรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าต่อองค์กรละนะครับ แต่ถ้าน้องยังนั่งเฉยนะไม่มีโอกาสได้พูดเขาก็ยังเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะยังไม่มีตัวตนในองค์กร นะแล้วเราจะไปรู้ถึงความต้องการลึกๆของเขาเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังนะผู้จัดการเนี่ยต้องฟัง นะอย่าอย่าสั่งอย่ายัดเยียดอย่าป้อนให้อย่างเดียวต้องฟังเขาด้วยยิ่งตอนแรกเรายิ่งต้องฟังเขาเยอะๆเพราะอะไรหลักการเดียวกับการขายประกัน ตอนเราไปขายประกันเราไปพูดมากกว่าลูกค้าได้ไหม นะขอเข้าพบไปนั่งต่อหน้าลูกค้าแล้วก็โอ้โหจ้อเลยนะครับลูกค้านั่งพยักหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ยนะฮะคงจะขายได้ นะ เราจะต้องเปิดใจลูกค้าเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ให้เขาเล่าเรื่องตัวเขาให้มากที่สุดคำหายเจอว่าเขาชอบอะไรเขาภาคภูมิใจในอะไรเขารักอะไรเขาห่วงอะไรถ้าเราไม่ฟังเราก็ไม่รู้ถูกไหมถ้าเรารู้เสร็จเราก็สามารถเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดของเรื่องนั้นนะเพื่อที่จะสร้างเป็นจุดขายแล้วก็จุดปิดการขายสำหรับเขาน้องเราก็เหมือนกันตอนนี้เรากำลังขายอาชีพให้เขา อ่ะเรากำลังขายองค์กรให้เขา เรากำลังขายตัวเองให้น้องยอมรับเราขายองค์กรให้น้องยอมรับองค์กรขายบริษัทให้น้องยอมรับบริษัทขายอาชีพนี้ให้น้องยอมรับในอาชีพนี้ถ้าเราไม่ฟังเขาเราจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะขายอาชีพนี้ให้เขายังไง นะแล้วเขาจะทุ่มเทแบบหัวปักหัวปั๊มเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตของเขาในงานนี้ยังไงถ้าเราไม่เปิดใจเขาก่อนถ้าเราไม่ฟังเขา นี่ขนาดกับน้องใหม่นะครับยังต้องฟังขนาดนี้ นะแล้วไอ้ที่ต่อสู้กันมาเนี่ยดิ้นรนเนี่ยนะฮะ ในสนามการตลาดเนี่ยบาดเจ็บแขนขาขาดจนเวอะหวะมาหมดเนี่ยจนรอดมาเป็นวันนี้เนี่ยนะฮะแล้วเราจะไม่ฟังกันเนี่ย นะมันจะเดินไปยังไง นะครับอาจารย์ว่าตอนนี้มันมันสวนทางกันนิดนึงอ่ะ นะยิ่งอยู่นานยิ่งจะต้องรักกันถูกไหม นะอาจารย์เคยพูดเสมอว่าเนี่ยพวกเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันยิ่งกว่าพี่กว่าน้องอีกนะ ลองนึกถึงพี่น้องที่คลานตามกันมานะอย่างอาจารย์นี่มีพี่น้องห้าคน นะวันนี้จะเจอกันให้ครบห้าคนเนี่ยต้องรอเทศกาลนะต้องรอวันสำคัญที่จะไปไหว้กระดูกพ่อนะต้องคำหาว่าเอ้ยพี่สาวเนี่ยนะจะหยุดนานๆเนี่ยวันไหน นะอาจารย์จะว่างวันไหนน้องชายสามคนจะว่างวันไหนแล้วก็นัดเจอกันปีละครั้งยังยากเลย แทบไม่ได้เจอหน้าเลยนี่พี่น้องคลานตามกันมา ญาติญาติเราเหมือนกันเนี่ยนะครับกว่าจะเจอกันแต่ละทีเนี่ยโอ้โหนะแต่พวกเราต้องเจอกันทุกวัน จริงไม่จริง เห็นหน้ากันทุกวัน เช้าตั้งแต่วันจันทร์นี่มาละนะเจอหน้ากันละ นะอยู่กันจนวันศุกร์ <laughs> ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องอยู่กันเพราะเพราะงานเรามันมันมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ญาติก็ยิ่งไม่ใช่ญาติก็อาจารย์ว่ามันยิ่งกว่าญาติอีกนะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องที่คลานตามมาแต่มันยิ่งกว่าพี่น้องที่คลานตามมาและที่น่าตกใจมากคืออะไรรู้ไหม เราต้องอยู่กันไปอีกสามสิบกว่าปี จริงไหม พี่อ้อไม่ต้องทำหน้าฉงนพูดถึงภาพรวมว่าเขาจะอยู่กันอีกสามสิบกว่าปี <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราต้องอยู่กันไปสามสิบกว่าปีและเราไม่ฟังกันไม่ยอมรับกันไม่ช่วยเหลือกันแล้วมันจะเป็นยังไงอาจารย์นึกภาพไม่ออกเลย ฝ่ายขายฝ่ายอื่นระบบเขายังไม่ยังไม่เป็นเหมือนเรานะครับคือเขาจะมาเจอกันแค่เดือนละครั้งสองครั้งที่เขามีประชุม นะเขาจะชอบหน้ากันไม่ชอบหน้ากันเขาก็ต่างคนต่างอยู่ถูกไหมเขาไม่เข้าออฟฟิศนี่ นะทางชีวิตใครทางชีวิตมันแล้วก็ถึงวันประชุมสิ้นเดือนก็มาประชุมกันแค่นั้นเองนะแต่เรานี่มันต้องเจอกันทุกวันเดือนหนึ่งยี่สิบสองวัน นะครับเพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องความสามารถในการทำงานและการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับ พัฒนาให้เขาทำได้เองแต่เราต้องพัฒนาการอยู่ร่วมกันเนี่ยการฟังกันการ การเห็นความสำคัญของความสำเร็จของกันและกันนะครับแล้วก็ประสานพลังประสานความแตกต่าง ประสานความสามารถผนึกพลังกันเนี่ยนะครับ ให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะผลักดัน องค์กรของเราไปข้างหน้าผลักดันความสำเร็จของคนในทีมไปข้างหน้าความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น นี่เป็นหลักการระดับโลก นะเป็นหลักการระดับโลกเลยนะครับที่ทั่วโลกกำลังใช้กันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆนะ ไม่ใช่เราโมเมพูดขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสี่ถึงหกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไปบริหารคนอื่นเลย แต่มันเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงเนี่ยนะครับจะอยู่ร่วมกันได้อย่างดี ทำยังไงจะประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ แต่การทำงานแต่หน้าที่ของแต่ละคนมันเป็นแต่ละคนที่จะต้องบริหารตัวเองให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือปฐมบทที่เราเรียนกันเมื่อ เดือนที่แล้วให้รู้พื้นฐานก่อนว่าต่อไปนี้อย่าคิดไปบริหารคนอื่น ถ้ามองตั้งแต่แถวแรกแถวแรกนี่คือนะว่าที่ ยู เอ็ม ถูกไหมนะ ผ่านโปร เอฟ เอ มาแล้ว ผ่าน เจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่านแสนห้าแล้วถ้ามองป้าจากแถวแรกไปถึงแถวสุดท้ายที่เป็น เอ็ม เนี่ยนะครับ อาจารย์ว่ามันต่างกันแค่ตำแหน่งนะ ดูหน้าตาดูอายุแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะศักยภาพความสามารถไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะครับทุกคนสามารถทำได้นะทุกคนสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันองค์กรไปข้างหน้าได้แต่เราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ นะพูดง่ายๆว่าต่อไปนี้ promanager ต้องบริหารการอยู่ร่วมกัน นะครับ เนี่ยให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หมั่นลับคมเลื่อยให้คมอยู่เสมอนะครับก็คือเนี่ย หนึ่งถึงหกเนี่ย นะต้องหมั่นทบทวน หมั่นพิจารณา หมั่นปรับปรุง อย่าอีโก้ อย่าถือทิฏฐิมานะข้าเก่งข้าแน่ทีมข้าใหญ่ ข้าก็ทีมเล็กเหมือนกันว่าอ่าไม่กลัวเหมือนกัน <laughs> ทีมเล็กเคลื่อนที่เร็วอะไรประมาณนี้ทีมใหญ่คนเยอะได้เปรียบนะอ่าถ้าต่างคนต่างมองอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ไปไหนเลยนะครับมันจะฉุดกันมันจะล้างกันเพราะเครื่องมือที่เราใช้มันเป็นเครื่องมือเดียวกัน นะมันเป็นเครื่องมืออันเดียวกันในแต่ละสาขาในแต่ละภาค นะรวมทั้งสุวรรณรัตน์ทั้งระบบนะครับ อ่ะทีนี้ เราจะต่อ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องบริหารตัวเองยังไง เรารู้แล้วว่าเราจะต้องอยู่กับทีมงานยังไง นะครับ ทีนี้ในฐานะที่เรา